น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ ในสารคดีชุด แปดสิบสี่ กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศในทวีปยุโรปและสหรัฐอเมริกา รวมทั้งสิ้น สิบสี่ ประเทศ ด้วยทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของมิตรภาพที่นานาประเทศควรมีต่อกัน พระอัจฉริยภาพในพระราชดำรัสและพระจริยวัตรอันงดงามที่ปรากฏต่อสายตานานาประเทศในครั้งนั้น เป็นที่กล่าวขวัญถึง ไม่ว่าจะเสด็จพระราชดำเนินไปบ้านเมืองใด จะมีประชาชนมาเฝ้ารอรับเสด็จอย่างเนืองแน่น เพื่อชื่นชมพระมหากษัตริย์และพระราชินีจากประเทศไทย กระทั่งเสด็จนิวัตพระนคร เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ กรมธนารักษ์ได้ผลิตเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก และเหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบ เพื่อเป็นที่ระลึกในวโรกาสนั้น สำหรับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนั้น ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เบื้องบนมีตราพระราชวงศ์จักรี และข้อความเสด็จนิวัตพระนครอยู่เบื้องล่าง ด้านหลังของเหรียญเป็นรูปตราแผ่นดิน ไม่มียอดรัศมี และต่อมาในภายหลัง ประชาชนทั่วไปเรียกเหรียญนี้กันสั้นๆว่า เหรียญเสด็จนิวัตพระนคร